ถ้าโจรไม่ได้ดูคลิปนี้เนี่ยก็คงไม่รู้นะครับว่านี่คือเครื่องบันทึกกล้องวงจรปิดนะครับตัวแค่นี้ครับบันทึกกล้องวงจรปิดถึง สิบหก ตัวนะครับและเซ็นเซอร์ หกสิบสี่ ตัว อยากดูจอใหญ่เลย ห้าสิบ นิ้ว หกสิบ นิ้วได้ไหมได้นะครับใครที่เบื่อนะครับว่ากล้อง IP camera แต่ละตัวต้องมาใส่เมมใส่ micro SD card รายตัวมี สิบ ตัวก็ต้องใส่ สิบ กล้องใช่ป่ะโอ้วุ่นวายนะครับแถมถ้าเกิดว่าเราจะใช้คลาวด์เนี่ยต้องใช้คลาวด์แยกตัวอีกเปลืองเงินในแต่ละเดือนครับ ตัวนี้เลยครับ คือ tapo H500 Smart Home Base นะครับ เราจะเรียกว่านี่คือ NVR หรือว่าเครื่องบันทึกกล้องวงจรปิดก็ได้นะครับ ที่มาพร้อมฟังก์ชัน Smart AI ครับ บริเวณด้านนี้นะครับจะเป็นที่ใส่ตัวฮาร์ดดิสก์ขนาด สองจุดห้า นิ้วนะครับ หรือจะเป็น Flash Storage ก็ได้นะครับ เพื่อรองรับการบันทึกกล้องทั้งหมดได้ในตัวเดียวเลยนะครับ โดยที่รองรับสูงสุดที่ สิบหก เทราไบต์เลย กล้องทุกตัวภายในบ้านเนี่ยไม่ต้องบันทึกแยกแล้วนะครับ บันทึกที่ตัวนี้ครบจบในตัวเดียวนะครับ แบบไร้สายด้วย และรวมถึงการทำงานแบบ automation กับเซ็นเซอร์อื่นๆของ tapo ครับ เช่นสั่งเปิดไฟหรือปิดไฟอัตโนมัติเมื่อคนไม่อยู่ เซ็นเซอร์ตรวจจับความเคลื่อนไหวใช้งานร่วมกับ tapo เอช หนึ่งหนึ่งศูนย์ ปิดแอร์เมื่อคนไม่อยู่ก็ทำได้ครับ เอาล่ะครับ เดี๋ยวผมไปเล่าให้ฟังกันกับตัวนี้ tapo H500 ผู้สนใจคุณสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมการสั่งซื้อและโปรโมชั่นราคาพิเศษได้ที่ description ใต้คลิปนี้เลย สวัสดีครับ ผมพัฒจาก 3PAT Review นะครับ ในมือเรานี้คือ tapo H500 Smart Home Base นะครับ ตามชื่อเขาเลยนะครับ ตัวนี้เนี่ยเขาเรียกว่า All in One Security Center นะครับ คุณอาจจะติดตั้งกล้องวงจรปิดของ tapo ในบ้านแล้วนะครับ อยากได้การบันทึกที่ศูนย์กลางนะครับ คล้ายๆกับเครื่องบันทึกกล้องวงจรปิดเนี่ย ไม่ต้องจ้างช่างให้ยุ่งยาก ไม่ต้องเดินสายให้ยุ่งยากเลยครับ ตัวเนี้ยเชื่อมสัญญาณผ่าน Wi-Fi มาบันทึกในตัวเขาเองได้เลยนะครับ โดยที่ด้านหลังกล่องเนี่ยก็จะโชว์มาบอกนะครับว่าในการที่จะบันทึกข้อมูลต่างๆเนี่ยจะเป็นแบบเข้ารหัสมาเรียบร้อยแล้วนะครับ และสามารถต่อจอภายนอกได้ด้วย เออ จะต่อไปอย่างไรนะ น่าสนใจ เดี๋ยวเราเปิดให้ดูกันนะครับ โดยเจ้าตัวนี้เนี่ยจะมี eMMC นะครับภายในที่ สิบหก กิกะไบต์ นะครับ รองรับการบันทึกกล้อง IP camera รุ่นต่างๆของ tapo ได้เลยนะครับ จะเป็นช่องที่รองรับฮาร์ดดิสก์ขนาด สองจุดห้า นิ้วนะครับ หรือว่าฮาร์ดดิสก์ของโน้ตบุ๊กนั่นแหละ แต่ผมใส่เป็น SSD เข้าไปนะครับ อันนี้แล้วแต่บ้านนะว่าอยากใส่เป็นฮาร์ดดิสก์หรือว่า SSD ก็ทำได้เช่นกันนะฮะ และตรงนี้เป็นแม่เหล็กนะครับ ด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นตัวของพอร์ตเชื่อมต่อต่างๆนะครับ ทั้ง ยู เอส บี Type C นะครับ ยู เอส บี A เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ ช่อง LAN Ethernet Port นะครับ Reset และไฟเข้านั่นเอง คือเจ้าตัวนี้เนี่ยรองรับการเชื่อมต่อผ่าน Wi-Fi นะครับ เราไม่จำเป็นต้องเดินสายแลนให้ยุ่งยากก็ได้ แต่ถ้าสะดวกเดินสายแลนนะครับ เราก็ใช้สายแลนเข้าไปที่ Ethernet Port ครับ แบบนี้เพิ่มความเสถียรได้มากขึ้นเนาะ ข้อดีข้อหนึ่งก็คือสามารถใช้ระบบที่เป็น redundancy ได้นะครับ คือตัวกล้องที่เชื่อมต่อผ่าน Wi-Fi ของเราเตอร์ Wi-Fi บ้านเราอยู่นะครับ ณ จุดจุดหนึ่งสมมติว่าสัญญาณมันอ่อนด้วยเหตุผลอะไรก็ตามนะครับ ตัวกล้องเนี่ยสามารถที่จะมารับ Wi-Fi ที่ปล่อยจาก tapo H500 แทนก็ได้นะครับ และสัญญาณ Wi-Fi ที่ตัวหลักเสถียรเนี่ยค่อยกลับไปเชื่อมต่อสัญญาณ Wi-Fi ที่ตัวหลักได้เลยฮะ เป็นระบบสำรองที่ช่วยเหลือกันนะครับ เพิ่มความปลอดภัยได้มากขึ้น และด้านบนนะครับก็จะมีปุ่มสั่งงานต่างๆนะครับ เช่นเพิ่มลดเสียงนะครับ ปิดเสียง และก็ปุ่มโทรนะครับ มีไมค์แล้วก็ลำโพงในตัวนะครับสำหรับใช้งานสนทนาเพิ่มเติมก็ได้ มีไฟ แอล อี ดี แสดงผล สาม ดวงให้เรารู้นะครับ เอาล่ะ แล้ว tapo H500 ตัวนี้ทำงานอย่างไรนะครับ ผมจะสาธิตให้ทุกคนดูครับ ในแอปพลิเคชันของ tapo เนี่ยเราจะเห็นเลยว่าขึ้นมาตัวหลักนะครับ tapo H500 นะครับ ผมสามารถที่จะกด notification มานะครับ เพื่อแจ้งเตือนตรงนี้ก็ได้นะครับ และเราก็จะ add อุปกรณ์เพิ่มเติมไปได้นะครับ ตรงนี้ผม add กล้องมา สาม ตัวแล้วนะครับ เลือกกล้องได้นะครับ เราสามารถทำเป็น Wi-Fi Backup Device อย่างที่บอกไปเมื่อกี้ได้เลยนะครับ ที่เป็นระบบ Redundancy นะกล้องวงจรปิดแต่ละตัวนะครับ เราก็สามารถกดดู Live View ได้นะครับอย่างตัวนี้นะขึ้นมาแล้ว
ตัวนี้นะขึ้นมาแล้วอ่า
อ่า ก็จะเป็น หน้าจอขึ้นมาตรงนี้ครับ ก็คือตัวนี้เลยนะครับ การวิดีโอคอลนะครับ จะทำการ pan tilt นะครับ หรือทำการเปิด Privacy Mode นะครับทำได้ทุกอย่างเลยตามปกติเลยนะครับ
ครับ
ในเมนูนี้มีประโยชน์อะไรนะครับ จริงๆ แล้วเนี่ยเหมาะกับการใช้งานกับแท็บเล็ตได้มากขึ้น เดี๋ยวเล่าให้ฟังนะครับ แต่สิ่งที่พิเศษก็คือในกล้องแต่ละตัวเนี่ยคุณสามารถใช้งานเรื่องของ เอ ไอ Empowerment ได้ครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นฟีเจอร์ เอ ไอ ของ tapo ที่เราเคยรีวิวไปในกล้องวงจรปิดรุ่นต่างๆแล้วแหละ ซึ่งเราต้องบอกนะว่า tapo เนี่ยมีทั้งรุ่นเก่ารุ่นใหม่นะครับ รุ่นเก่าๆหน่อยอาจจะมีฟีเจอร์ เอ ไอ ที่น้อยนะครับหรือไม่มี เจ้าตัวของ tapo H500 เนี่ยจะเป็นเหมือนตัวที่ทำการสร้าง เอ ไอ ขึ้นมา ให้กล้องแต่ละรุ่นใช้งานได้นั่นเองครับ ในนี้เนี่ยเราก็เลือกได้นะครับ เช่นตัวของ tapo ตัวนี้นะฮะ ผมสามารถเลือกได้ว่าให้ตรวจจับคน ตรวจจับสัตว์เลี้ยงนะครับ หรือว่ารถยนต์นะครับ และเราก็สามารถเซตเพิ่มเติมได้มากขึ้นนะครับ เช่นเรื่องของ motion detection นะครับ person detection ตรวจจับบุคคลนะครับ pet detection ที่สามารถที่จะปรับค่า sensitive ต่างๆ ได้นะครับ รวมถึงในส่วนของ line crossing นะครับ การปิดกล้องนะครับ หรือว่าจะเป็นเด็กร้องแก้วแตกนะครับ แมวร้องก็สามารถที่จะแจ้งเตือนได้เช่นกันเหมือนกับตัวของระบบ เอ ไอ จากกล้อง tapo รุ่นใหม่ๆตัวอื่นๆนั่นเองนะฮะ อันนี้เนี่ยเปิด Auto Tracking ก็ได้นะครับ เรียกว่าแม้กล้องเก่าคุณไม่มี Auto Tracking นะครับ เราก็สามารถเพิ่มฟีเจอร์ Auto Tracking ให้กล้องตรงนั้นใช้งานได้ด้วยนั่นเองฮะ เออ เจ๋งมากนะ แต่ว่าต้องเป็นกล้อง ip camera ของ tapo นะครับ
และมีฟีเจอร์ เอ ไอ Facial Recognition หรือว่าการจดจำใบหน้านั่นเอง ตัวอย่างการทำงานเมื่อกล้อง tapo ต่างๆ ตรวจจับใบหน้าผมที่เคยลงทะเบียนไว้ ก็จะขึ้นแจ้งเตือนเป็น notification แบบนี้ได้ครับ และในตัว timeline ก็จะขึ้นมาด้วยนะว่าเป็นใบหน้าที่ตรวจจับได้ ให้เราสามารถ seek หรือว่าฟิลเตอร์หาข้อมูลคนนั้นได้ง่ายขึ้น ตัวอย่างนี้จะขึ้นมาว่าเป็น Family Face Detected ครับ เราจะตั้งเป็น Friend เป็นกลุ่มพนักงาน แล้วแต่บุคคลเลยก็ได้ครับ และจะมีกราฟขึ้นโชว์เลยนะว่าคนนั้นๆเนี่ยเข้ามาในสถานที่นี้บ่อยครั้งแค่ไหน ทั้งรายวัน รายสัปดาห์ หรือว่ารายเดือนครับ ทั้งหมดนี้เนี่ยคุณต้อง add หน้าเข้าไปก่อนนะครับ ใครที่ add หน้าเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะรู้ว่าเขาเข้ามาบริเวณกล้องบ่อยแค่ไหน มีประโยชน์นะ เช่นพื้นที่สต็อก หรือว่าการตรวจจับ time attendance การมาตรงเวลาของพนักงาน ก็ seek หรือว่าฟิลเตอร์ในแต่ละคนได้ง่ายขึ้น
tapo ที่อยู่นอกบ้าน ผมอยากเซตตัวของ Line Crossing นะครับ ก็เซตได้เช่นกัน เซตได้เลยนะครับ ว่าให้ตรงไหนมีการแจ้งเตือนนะครับ สามารถเซตเรื่องของ Schedule นะครับ ตั้งได้ว่าให้ฟีเจอร์ เอ ไอ นี้เนี่ยทำงานในช่วงเวลาไหนก็ได้เช่นกันนะครับ
มาทดสอบฟีเจอร์ เอ ไอ Empowerment ให้ดูกันครับ ในแต่ละกล้องเราสามารถเลือกได้นะครับว่าจะเปิด เอ ไอ ตัวไหนบ้าง ตรวจจับคนสัตว์เลี้ยงหรือว่ารถยนต์ได้นะครับ รวมถึงเสียงต่างๆที่จะเกิดขึ้นนะครับ เช่นเสียงเด็กร้อง แก้วแตก สุนัขร้อง แมวร้อง ผมจะเปิดเป็นส่วนของแก้วแตกและแมวร้องนะครับ และลองดูว่าเมื่อกล้องตรวจจับเสียงแมวร้องได้แล้ว จะแจ้งเตือนอย่างไร เนี่ยฮะ <laughs> แจ้งเตือนมาเป็นตัวเลย เราเล่นครับ ก็คือจะขึ้นมาเป็น notification แบบนี้เลยนะครับ หรือตรวจจับเสียงแก้วแตกกระจกแตกครับ เราสามารถใช้สิ่งเหล่านี้ไป trigger กับระบบ Home Automation เพิ่มเติมก็ทำได้เช่นกัน คลิปที่บันทึกไปแล้วนะครับ เรากดดู playback ย้อนหลังก็จะขึ้นมาเป็น timeline ครับว่าในแต่ละช่วงเกิดเหตุการณ์อะไร เช่นตัวของสีเหลืองเป็น motion detection ทำให้คุณสามารถ seek หรือว่าค้นหาเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นระหว่างวันได้ง่ายขึ้นครับ และจะขึ้นกรอบล้อมในส่วนของวัตถุที่ เอ ไอ ตรวจจับได้ด้วย รองรับทั้งกล้อง indoor และ outdoor
ใช้กล้องนอกบ้านไปติดที่สูงๆเนี่ยกล้องมันสูงมากอ่ะการที่คุณจะปีนเอา micro เอส ดี card ลงมาใช้งานเนี่ยก็ยากนะครับหรือบางครั้งเนี่ยอาจจะกังวลว่าโจรปีนถอด micro เอส ดี card ไปก็ไม่ยากเกินความสามารถใช่ไหมหรือตีกล้องไปเลย เจ้าตัวนี้เนี่ยจะมาแก้pain point เรื่องนี้ครับคือเราดึงสัญญาณ Wi-Fi จากกล้องตัวนั้นมาบันทึกที่ tapo H ห้าร้อย ตัวนี้เลยนะครับดังนั้นเนี่ยแม้ตัวกล้อง tapo นอกบ้านจะไม่มีตัวของ micro เอส ดี card แล้ว จะไม่ใช้งาน cloud ไม่ใช้งาน tapo Care นะครับเราก็สามารถบันทึกออฟไลน์ในบ้านของเราผ่านตัวของ tapo H ห้าร้อย Smart Home Base ตัวนี้ได้ครับ ถ้าโจรไม่ได้ดูคลิปนี้เนี่ยก็คงไม่รู้นะครับว่านี่คือเครื่องบันทึกกล้องวงจรปิดนะครับ และถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ตั้งตัวนี้ให้โดดเด่นจนเกินไปนะครับ โจรก็ไม่ได้หาเจอได้ง่ายๆนะครับ แถมน้ำหนักเบานะครับเนี่ยอยู่ตรงไหนของห้องคุณก็ได้นะครับ ไว้ในห้องนอนก็ได้นะครับ ไว้ในส่วนลับๆของบ้านคุณก็ได้เช่นกันนะครับ มันไม่เหมือนกับ NVR เครื่องใหญ่ๆนะที่แบบเป็นแบบกึ่ง rack มา แล้วเครื่องใหญ่ๆมีพัดลมร้อนนะ ต้องเอาไว้แบบส่วนมากก็ไว้ในห้องใต้บันได ไว้ใต้ทีวีแบบนี้อ่ะโจรก็รู้นะ แต่แบบนี้เนี่ยเราไว้ในตรงไหนก็ได้ แน่นอนครับว่าการบันทึกเนี่ยจะบันทึกผ่านตัวของ eMMC นะครับหรือ Flash Storage ภายในที่ สิบหก กิกะไบต์ นะครับ และผมเนี่ยใส่ฮาร์ดดิสก์เพิ่มเข้าไปด้วยนะครับ อีก สองร้อย กิกนะครับ ตอนนี้เนี่ยก็จะมีโชว์ขึ้นมาที่ประมาณ สองร้อยยี่สิบสาม กิกนะครับ และรวมถึงในแต่ละกล้องเนี่ยเราก็ดูได้นะครับว่าใช้งานไปแล้วกี่กิกนะครับ จะให้ตั้งเป็น detect recording นะครับ หรือว่าตั้งให้เป็นบันทึกตลอดนะครับ continuous ก็ได้เช่นกัน ก็จะเป็นสีฟ้าแบบนี้นะ ตัวกล้องก็จะบันทึกตลอดแล้วแหละครับ ซึ่งเราสามารถใช้งาน playback หรือดูย้อนหลังก็ได้ด้วยนะฮะ อย่างตัวอย่างผมอยากดูกล้องตัวนี้นะครับ ผมก็กดดูได้ เห็นปะ ก็จะขึ้นมานะครับว่าในแต่ละช่วงเนี่ยมีการบันทึกไว้อย่างไรนะครับ ดูได้นะครับทั้งไฟล์ที่อยู่ในฮาร์ดดิสก์ตัวนี้นะครับหรือไฟล์ที่บันทึกในคลาวด์นะครับใช่ครับต่อให้คุณจะใช้งานบันทึกภายในตัวเองออฟไลน์แบบนี้ ถ้าวันหนึ่งบ้านเราเกิดขอโทษนะ ไฟไหม้ไปนะครับหรือโจรเอาตัวนี้ไปทั้งตัวเลยแหละไฟล์ก็ไม่อยู่อยู่ดีป่ะยิ่งกล้องทุกตัวเลยมันบันทึกในตัวนี้เนี่ยหายตัวเดียวแย่เลย จริงๆแล้วเนี่ยมันก็เหมือนเครื่องบันทึกที่เป็นเครื่องใหญ่ๆนั่นแหละครับคือถ้าหายก็หายหมดอยู่ดี แต่ว่าผมว่าตัวนี้เนี่ยมันก็ซ่อนได้ง่ายกว่าอย่างที่บอกไป และรวมถึงถ้าเกิดว่าเราใช้งานผ่าน Cloud Tapo Care ก็รองรับการใช้งานเช่นกันนะครับ อย่างตัวอย่างไฟล์นี้ผมอยู่บนคลาวด์นะครับ ผมก็สามารถที่จะกดดูได้แบบนี้เลยนะครับ ต่อให้ผมดึงปลั๊กออกนะ นี่เราดึงปลั๊กตัวนี้ออกแล้วนะครับ ในไฟล์ที่ผม record อยู่เนี่ย ในไฟล์ที่ผม record ไปเมื่อกี้เนี่ย เห็นปะอ่า มันก็ขึ้นคลาวด์เรียบร้อยแล้วนะครับ ขึ้นไปบน Tapo Care เรียบร้อยแล้ว ดังนั้นต่อให้ตัวนี้ออฟไลน์ไปไม่อยู่แล้ว คุณเปิดใช้งาน Tapo Care ช่วย มีค่า subscription รายเดือนนะครับ เราก็ยังมีไฟล์มีคลิปในช่วงเหตุการณ์สำคัญที่เราต้องการอยู่นั่นเองครับ ความปลอดภัยครั้งนี้ผมว่า tapo คิดมาครบครันจริงๆนะฮะ และรวมถึงการใช้งานเรื่องของ Automation นะครับ ก็ตามนี้เลย
ยกตัวอย่างให้ดูกันในวันนี้ครับ กับ tapo Smart Bulb และ tapo Smart Motion Sensor ครับ ผม add อุปกรณ์เหล่านี้เข้าสู่แอปพลิเคชัน tapo ครับ และเราจะทดสอบทำการโบกมือนะครับกับเซนเซอร์ ดูว่าถ้าเกิดว่ามีความเคลื่อนไหวเกิดขึ้น ให้ไฟติดทำได้ไหมนะฮะ ในส่วนของการตั้งค่าเพิ่มเติมนะครับ เราเข้าสู่ Smart Actions ครับ และกด Add Smart เลือกในส่วนของ Automation ด้านล่างตรงนี้ครับ และผมเลือกได้นะครับว่า when เมื่อเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นนะครับ เช่นส่วนของ device status change ผมก็จะเลือกเป็น motion sensor ครับ เลือกเป็น motion detected ครับ คือตรวจจับเจอความเคลื่อนไหวนะ อ่ะ กด done ไปครับ เสร็จปุ๊บเนี่ยก็เป็น then นะครับ คือให้ทำอะไรนะครับ เมื่อเกิดเหตุการณ์นี้ให้ control one device นะครับ ควบคุมอุปกรณ์ หนึ่ง ตัว ให้เปิดไฟ smart bulb นะครับ จะให้ไปสั่งงาน device หลายๆตัวพร้อมกันก็ทำได้นะครับ อ่ะ ผมเอาอันเดียวแล้วกัน และผมก็ตั้งชื่อไป แค่นี้นะครับ เรียบร้อยนะครับ ทดสอบใช้งานนะครับ ผมขอปิดหลอดไฟ Smart Bulb ก่อนนะ เสร็จแล้วก็จะทำการลองโบกมือนะครับ เพื่อเป็น motion detected นะครับ เมื่อเซ็นเซอร์ตรวจจับได้นะครับ ก็จะสั่งงาน Smart Home Automation ไฟ Smart Bulb ติดแบบนี้เลย หรือใช้งานร่วมกับ tapo เอช หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ นะครับ เชื่อมต่อกับเซ็นเซอร์ต่างๆเพิ่มเติมได้ ใช้เป็นรีโมทคอนโทรลในการควบคุมแอร์ เปิดปิด เปลี่ยนอุณหภูมิ ปรับความแรงพัดลม หรือว่าใช้งานร่วมกับระบบ Home Automation แบบนี้นะครับ ถ้าเซ็นเซอร์ตรวจจับได้ว่าไม่มีความเคลื่อนไหวภายในห้องนะครับ ให้ตัวของ tapo เอช หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ สั่งปิดแอร์ก็ทำได้เช่นกัน โดยทุกอีเวนท์ที่เกิดขึ้นนะครับ จะมี log file ให้เรารู้
อีกจุดหนึ่งนะครับที่ใครสังเกตกันก็คือตรงนี้สามารถเปิดได้และมันเปิดทำอะไรนะครับจริงๆแล้วเนี่ยจุดนี้เนี่ยเป็นจุดที่ไว้วางแท็บเล็ตนะครับนี่เราก็สามารถใช้แท็บเล็ตเนี่ยมาวางได้พอดีเลยครับจะแนวนอนหรือว่าแนวตั้งก็ได้นะครับยิ่งแนวตั้งเนี่ยคือยิ่งพอดีเลยนะครับอันนี้เนี่ยเห็นไหมว่าผมจะมีการเซตกล้องวงจรปิด tapo ในบ้านผมสามตัวใช่ไหมครับ ผมก็สามารถดูในจอเล็กนะครับแบบเรียลไทม์ได้เลยนะครับแต่ละกล้องเนี่ยขยับหมดนะครับถ้าเกิดมีอะไรเคลื่อนไหวก็ขยับหมดนะฮะแล้วถ้าเกิดว่าผมอยากดูกล้องไหนเนี่ยผมก็สามารถที่จะ double click เข้าไปได้เลยนะครับอ่าดีมากเลยเห็นไหมซูมได้ด้วยนะเห็นไหมอยากซูมตรงไหนก็ซูมได้เลยนะครับดังนั้นเนี่ยผมว่ามันเหมาะกับคนที่ต้องการใช้งานดูกล้องวงจรปิดนะครับในหน้าจอแท็บเล็ตเครื่องเดียวเลยนะครับและเราดูกล้องต่างๆในบ้านเราได้นะครับสูงสุดที่ สิบหก ตัวนะซึ่งผมเคยเห็นว่าอาซ้อที่คุมหอพักหรือว่าคุมร้านชำชอบใช้ประมาณนี้แบบเอาแท็บเล็ตมาวางดูนะครับอาซ้ออาจจะมีเครื่องตัวนี้ตัวเดียวเลยนะครับแล้วก็หวงไฟมากๆดังนั้นเนี่ยไฟนี้เนี่ยจะอยู่ใกล้ชิดตัวของอาซ้อเลยนะครับและเราก็ดูภายในบ้านได้เลยว่ากล้องตรงไหนเป็นอย่างไรสงสัยตรงไหนเนี่ยก็จิ้มดูนะครับถ่างดูได้เลยว่าตรงนั้นเนี่ยเกิดเหตุอะไรขึ้นมีใครแอบลักขโมยหรือว่าทุจริตอะไรหรือเปล่านะครับเป็นอีกฟีเจอร์หนึ่งที่ผมว่าคิดมาเผื่อกับคนไทยหลายๆคนมากๆอยากดูจอใหญ่เลยห้าสิบนิ้วหกสิบนิ้วได้ไหมได้นะครับด้านหลังจะมี เอช ดี เอ็ม ไอ port นะครับก็เสียบใช้งานได้เลยนะครับแล้วเราก็ตั้งค่าในตัวของสมาร์ทโฟนนะครับในส่วนของ Monitoring นะครับในแอปพลิเคชัน tapo นะจะเป็นหน้าจอเดี่ยวนะครับหรือจะเป็นหน้าจอสีหน้าจอก็ได้นะครับเลือกให้ขึ้นแสดงเวลาก็ได้ครับแต่สิ่งที่ล้ำมากๆก็คือว่าเราสามารถตั้งเป็น loop ไปเลยนะครับคืออย่างนี้คือเราสามารถตั้ง dashboard ได้หลากหลายรูปแบบครับยกตัวอย่างของผมเนี่ยคือสาม dashboard นะครับคือเราจะให้เขา loop ก็ได้นะครับทุกกี่นาทีเช่นผมตั้งเป็นหนึ่งนาที ก็จะแสดงตามนี้เลย เช่น หน้าจอใหญ่สำหรับกล้องหนึ่งนะครับ หน้าจอย่อยสำหรับ สี่ กล้องที่แสดงเวลามาในหน้าต่างย่อยอันหนึ่งนะครับ แล้วก็กลับไปที่กล้อง สอง อีกตัวหนึ่ง แล้วค่อยกลับไปที่กล้อง หนึ่ง แบบนี้ก็ได้ อยากได้ sequence ไหนก่อนหลังเราเลือกได้เลยนะครับ ดังนั้นแปลว่าถ้าเกิดว่าในห้อง monitor room ของเราเนี่ย เราก็จะนั่งดูจอใหญ่ได้เลยนะ โดยที่เราไม่ต้องไปคลิกเมาส์นะครับ เลื่อนไปทีละกล้องทีละกล้อง มัน auto switch แต่ละกล้องให้เราเลยนะครับ หรือเราจะไม่ให้เขา auto switch ก็ได้ ตั้งเวลาได้ด้วยนะว่าจะเป็น หนึ่ง นาทีหรือจะเป็น สิบ นาที หนึ่ง ชั่วโมงก็ได้เหมือนกันนะครับ เหมาะมากๆกับคนที่ต้องการติดตั้งกล้องวงจรปิด tapo ด้วยตัวเอง โดยที่ไม่ต้องพึ่งช่างจริงๆอ่ะ ทุกอย่างผ่าน Wi-Fi ทั้งหมดนะครับ ไม่จำเป็นต้องเดินสายแลนให้ยุ่งยาก อาจจะมีคนถามนะว่าคุณพาร์ทถ้าเกิดว่าเซตระบบแบบนี้ให้ป๊าป๊ามาม้าใช้หรือว่าคนคุมหอพักใช้อ่ะ โอเค มันดี แต่ถ้าเกิดว่าไฟดับล่ะ ผมต้องกลับมาเซตในสมาร์ทโฟนอีกทุกรอบหรือเปล่าคำตอบคือไม่ต้องนะครับ สมมติว่าไฟดับไปชักปลั๊กออก เสียบใหม่ ไฟกลับมาติดเครื่องทำงานนะครับ ตัวของระบบ Monitoring นี้เนี่ยก็จะกลับมาแสดงผลเลยนะฮะ ดังนั้นเนี่ยผมว่านี่คือตัวหนึ่งที่บันทึกกล้องวงจรปิดได้ดีมากๆสำหรับใครที่ใช้กล้อง tapo อยู่ มีฟีเจอร์ เอ ไอ ให้ใช้งานนะครับ การแจ้งเตือนต่างๆเข้าสู่สมาร์ทโฟนของเราทันทีนะครับ และเรายังใช้แอปพลิเคชัน tapo ในการดูกล้องดูระบบต่างๆ ในบ้านของเราได้หลายอุปกรณ์ด้วยนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ผมมีทั้ง iPad นะครับ ผมมีทั้ง iPhone ของผมเนี่ย อันนี้คือ Account เดียวกันนะครับ ผมก็สามารถดูกล้อง หนึ่ง และกล้องต่างๆนะครับได้พร้อมๆกันเลย จริงๆเนี่ยจะมีฟีเจอร์ที่เป็นแชร์ device ด้วยนะครับ คุณใช้ Account ที่จะเป็นใน Family ของคุณเนี่ย ก็สามารถแชร์กล้องให้กับเครื่องอื่นๆในครอบครัวเราดูได้เช่นกันนะครับ มันยืดหยุ่นต่อการดูแลมากๆ ดูกล้องพร้อมกันหลายคนได้เลยครับ
มาวัดอุณหภูมิให้ดูกันครับ อันนี้เปิดทิ้งไว้ทั้งวันนะครับ จะเห็นว่าอุณหภูมิภาพรวมอยู่แค่ประมาณ สามสิบ กว่าองศาเซลเซียส เต็มที่ประมาณ สามสิบเก้า เท่านั้นนะครับ ไม่ได้ร้อนมากเลย ไว้ตรงไหนของบ้านก็ได้ ส่วนช่อง ยู เอส บี สำหรับจ่ายไฟให้อุปกรณ์ที่มาเชื่อมต่อเพิ่มเติม หรือตอนเอาแฟลชไดรฟ์มาเสียบสำหรับดึงไฟล์คลิปเพิ่มเติมเมื่อเกิดเหตุการณ์ก็ทำได้ครับ รุ่นนี้เนี่ยมาพร้อมอะแดปเตอร์ สิบสอง โวลต์ สอง แอมป์นะ
ทั้งหมดนี้คือการรีวิว tapo H ห้าร้อย Smart Home Base นะครับ จะเรียกว่านี่คือ NVR หรือเครื่องบันทึกกล้องวงจรปิดที่มี เอ ไอ ที่ล้ำมาก ๆ และรองรับหน่วยความจำที่เป็นฮาร์ดดิสก์ สองจุดห้า นิ้ว หรือว่า เอส เอส ดี ขนาด สองจุดห้า นิ้ว หนึ่ง ตัวได้สูงสุดที่ สิบหก เทราไบต์เลยนะครับ คุ้มค่ามาก ๆ ครับ แถมรับประกันศูนย์ไทย สอง ปีอีกด้วยครับ ผู้สนใจคุณสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมการสั่งซื้อและโปรโมชั่นราคาพิเศษได้ที่ description ใต้คลิปนี้เลย วันนี้ทีพัทลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ